สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมนต์โอม ชาแนลนะคะ มามาดูยายฮันนี่นะคะ กำลังดาหญ้า
ขึ้นหลายเด้
ดาหญ้าให้ต้นทุเรียนนะคะ
อืม แล้วก็เอามาคุมรากทุเรียนนี่แหละ
อืม รกพร้อม
คุมไว้
คุมไว้ให้
มาดาหญ้าให้ต้นพริกนี่ไหม ต้นพริกต้นมะเขือมันกำลังโต ว่าจะเอาปุ๋ยมาใส่อีก แต่มันก็มีแต่หญ้า
<laughs>
<laughs> แข็ง โอ้ แข็งจริงๆ
มันเป็น หินเนาะ
หิน เขาเอาหินมาเทไง เพราะว่า ถ้าไม่เอาหินมาลงมันก็ไม่แน่น
อืม วันนั้นมาขุดกับป้าก็แข็งแบบนี้แหละ
โอ้ย อือหือ มันจะได้ไม่แน่น
ไป
โอ้โห
ส่วนด้านนี้จะเป็นต้นทุเรียนเนาะ นี่ก็ต้นทุเรียนเหมือนกันนะคะ ฮะ
ฮะ
ไอ้นั่นต้นทุเรียนเนาะ
อันนี้ก็ต้นทุเรียนสามต้นเลย
เรียงกันเลยนะคะ ต้นทุเรียน โอ้ ต้นมะเขือสวยจังเลย โอ้ ต้นมะละกอปลูกแบบนี้เลยบ่
ใช่
สองต้นติดกันเลย
อืม นั่นแหละปลูกไว้
ต้นมะเขือนะคะ ต้นพริกนะคะ ต้นมะละกอนะคะ อยู่ในสวนเดียวกันเลยนะคะ
ว่าจะทำเป็นแบบไอ้ ต้นมะละกอเตี้ยอยู่
หืม
ทำเป็นมะละกอเตี้ยก็จะเตี้ย
ป้าฮันนี่บอกว่าจะทำเป็นต้นมะละกอเตี้ยเนาะ
ใช่แต่แต่ว่า ให้มันโตกว่านี้ก่อนเพราะว่าต้นมันยังไม่แข็งแรง
อ๋อ
นะคะ แต่ไม่รู้จะทำได้หรือเปล่าไปหักต้นของเขาหรือเปล่านะ
<laughs> ลองดูลองดู
ลองดูลองดูนะคะ
ไม่ลองก็ไม่รู้นะคะ
ใช่ใช่ใช่นะคะ เอ้ยอุ้ยพริกขึ้นเยอะเลยนะ
อืมสวยมากเลย
นะ
เดี๋ยวพาไปส่องสวนะคะ
เพราะว่า เดี๋ยวจะได้
ภารกิจยามเช้าเฮ้ย พี่เสือทำอะไร โอ้พี่เสือทำอะไรคะวันนี้
เสร็จภารกิจแล้วซักผ้า
อ๋อ เสร็จภารกิจแล้วมาไม่ทันวันนี้
ถูศาลาเสร็จแล้ว <laughs> ซักผ้าตาก
โอ้
เสร็จหมดแล้ว
นี่ก็เสร็จแล้ววันนี้
เสร็จแล้ว
วันนี้ไม่ได้เหมาแล้วนะ
วันนี้พี่ไม่ได้ให้พี่เสือเหมาเหมาแล้ว
<laughs>
อืมกลับมาแล้ว
เสร็จแล้วใช่ไหมคะ
ใช่
โอ
ดี
้
พรุ่งนี้พรุ่งนี้ปุ๊กก็จะไม่ได้เหมานะ
ขึ้นยัง จะมา
เจ้าของเขามาแล้ว
อ๋อพี่รอเหรออ๋อกลับมาแล้วเหรอ
อ๋อ
มาแล้ว
โอ้จะกลับมาแล้ว
อ๋อ
ใช่พี่ล้อมมาแล้วพรุ่งนี้ก็ทำภารกิจเอ่อ กวาดลานกวาดอะไรเหมือนเดิม
วันลาน อ๋อ
ก็ไม่ได้เหมานะ
อื
อืม
ก็มีภารกิจของใครของมันอ่ะ
ม
อืม
เราก็ไม่ได้เหมาแล้ว
อ่า มาวันไหนคะพี่ปุ๊
มาวันนี้แหละ
อ๋อกำลังมาใช่ไหม
กำลังมาถึงถึงหนองแวงแล้วมั้งเห็นเห็น
อ๋อเหรอ
อ่า เอฟ ซี เขาคอมเมนต์
อ๋อ
อ๋อ
หนองแวงแล้วมาแต่เมื่อคืนแล้ว
อืม เราก็จะไม่เหงากันแล้ว
เจรถอยู่แม่
มีเพื่อนเพิ่มแล้ว
ใช่ เราก็ไม่ต้องเหมาเหมาแล้ว
อืม
เนี่ยพี่เสือว่าดอกไอ้นี่มันเหมือนไอ้นั่น
พี่ พี่เสือเสร็จภารกิจนะคะก็
เหมือนดอกอะไรอ่ะ
ซักผ้านะคะ
ครับผม
เหมือนมันแปรสภาพอ่ะ
อ๋อหงอนไก่เหรอ คล้ายๆหงอนไก่ใช่ไหม
เจรถมอเตอร์ไซค์เขา
เออ
เขามาลูกไปโรงเรียนไม่ได้
สวยนะไปใส่แจกันมันก็สวยอยู่ไง
ดอกอะไรคะ
มันมันเหมือนแบบมันแปรรูปเป็น เขาเรียกดอกอะไรวะ ที่เขาพูดไม่ถูกอ่ะ
อืม
เหมือนมันเหมือนมันเหมือนอ่ะมันสีเดียวกันพี่เสือบอกเหมือนมันเหมือนเหมือนเหมือนงอนงอนไก่ใช่ไหม แดดร้อนแล้ว
มาไปโรงเรียนไม่
เมื่อ
ไปเลย
ได้
กี้ไปส่องยะป้าฮันนี่มา
เอ๊ะรถมอเตอร์ไซค์เป็นไรหรือเปล่า
ทำอะไรดูดังนั้น
ไดย่า
ไดย่าโอ้
มาดูพี่แอนนะคะ ก็เห็นกวาดร้านแต่เช้านะคะวันนี้
ปลาร้ารับทรัพย์
กวาดร้านรับทรัพย์
ปลาร้ารับทรัพย์ เพื่อเพื่อจะเพื่อจะได้มี เอฟ ซี เหมาอีก
<laughs> เมื่อวานก็กินไปเนาะไอ
อ่ายังไม่หมดเด้อยังไม่หมด
ยังไม่หมดบ่
ยัง
แต่อยากกินอยู่แต่ว่าไม่เอาเยอะนะ
เออ โอ้ได้
ลดลดลดของหวาน
เออเออ
ภารกิจยามเช้านะคะ ของพี่แอนนะคะ ก็มาเปิดร้านนะคะกวาดร้านเนาะ
แต่วันนี้ก็วันนี้เราคงไม่ได้ไปเก็บเงินทองแล้ว
เขาก็เก็บแล้วใช่ไหม
ใช่เพราะเมื่อวานเก็บแล้ว
อืม
เพราะว่ามันมันยังไม่เต็มเสียดายถุง
ค่ะ ค่ะ
อ่า อะไรถ้ายังไม่เต็มเราไม่ต้องเก็บ
เดี๋ยวพาชมบรรยากาศรอบๆสวนหย่อมเนาะทุกคน บรรยากาศ อ่า สวนหย่อมนะคะยามเช้า สดชื่นมากๆเลยค่ะ เดินมาตรงนี้ทีไรนะคะ สดชื่นทุกทีนะคะ ยามเช้า ร่มเย็นนะคะ อืม สดชื่น ก็สวแต่ละคนก็ทำภารกิจเรียบร้อยแล้วนะคะ อย่างเช่นพี่เสือพี่ปุ๊นะคะ พี่เสือก็ซักผ้าตากแล้วนะคะ เมื่อกี้ไปส่องป้าฮันนี่มานะคะ ก็กำลัง ดายหญ้านะให้ ต้นไม้นะคะ พามา สูตรบรรยากาศยามเช้านะคะที่สวนหย่อมเนาะ ชุ่มฉ่ำเลยนะคะ อืม วิวนี้ดีมากนะคะ สำหรับเช้านี้นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ยังไงก็เดี๋ยวอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะคะ ถ้ามีอะไรเคลื่อนไหวนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ